ตาสำเร็จ
มานั่งสิทำสำเร็จแล้วอ่ะ ขนมแกะน้ำตาลเดี๋ยวเพิ่งมันแข็งยัง
มาหนูหนูทาสีเล็บ
เออสวยสวย
ว่าสีอะไร
เฮ้ยมันแข็งแล้วนี่ว่า
แข็งแล้ว
อย่าเพิ่งเอามือไปโดนนะมันร้อนอ่ะอุ้ยมันเดี๋ยวรอให้มันแข็งแป๊บนึงมันใกล้จะละลายแล้ว
มันก็จะละลาย
เออเอ้ยมันใกล้จะแข็งแล้วใกล้จะอยู่ตัวแล้วรอแป๊บนึง มาเนี่ยมาจับตรงนี้มันยังอันนี้อยู่ ยังนิ่มอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมัน
เมื่อกี้หนูเห็นตรงนี้มันแข็งอะ
ยังให้มันแข็งหน่อยนึง
อุ๊ย
และหนูก็
แกะน้ำตาล
มอดไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ทำใหม่ อะไรจะเชือดคออะไรเฮียมอสอีกอะ
ไอ้เฮียมอสทำ เนี่ย หนูก็จะเชื่อดคอ
กินข้าวคลุกกะปิเปล่าวันนี้
กิน มาเรามานอน แล้วมาทำไมนอนช้า
ก็มันไม่หลับอ่ะคิดถึงป๊าอยู่อ่ะ
ดูดิมานอนจนมืดเลยอ่ะ
ก็นอนคิดถึงป๊าเมื่อคืนเลยก็นอนไม่หลับ
ไอ้นี่มัน
ไม่ได้ขำมิ้น
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ขำมิ้นอ่ะ
ไอ้ที่ไอ้ที่ใช่มันขับพี่แม่ฉันนะพี่
แม่ขนม
นี่มาดู
แป๊ะ
เอ้ยแข็งแล้วแกะฝาได้เลย มาดูมาดูโอ้ย มันเอ้ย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 
เอาออกไม่ออก
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าพึ่งสิหูยมิ้นท์น่ะเร็วว่ะ
ไม่ออก
เอาไปกินได้แล้วก็แบบว่าอะไรนะให้มันแข็งก่อนลูกให้มันแข็งให้มันเป็นชิ้นๆของมันก่อน
ไอ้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 
ทำไมวะเนี่ย
เออเดี๋ยวทำ